อายุ 45 ปีครับ คือ ของผมเนี่ยอาวุธมันเล็กมาก แล้วก็ไม่ค่อยแข็งด้วย ควรจะทำอย่างไรดีครับ
จริงๆแล้วก็ต้องถามว่ามีปัญหาในเพศสัมพันธ์ไหมนะคะ ก็คือ
อืมค่ะ
ถ้าไม่มีปัญหาเพศสัมพันธ์ <laughs> ก็ไม่ต้องทำอะไรนะคะชวลีเจอคุณผู้หญิงรายหนึ่งอายุ30ถามเขาว่าคุมกำเนิดไหมเขาบอกไม่ได้คุม แล้วบอกทำไมคุณไม่คุมแล้วคุณไม่ท้องเขาเลยบอกว่าแฟนแยกห้องนอนเพราะแฟนอายุ 35เองแต่ว่าหมด
<chuckles> อ๋อ
สมรรถภาพแล้วเขาก็ไม่ทุกข์นะคุณผู้หญิงที่แฟนหมดสมรรถภาพนี่ส่วนหนึ่งไม่ค่อยทุกข์เพราะเขามีงานทำมีเรื่องคิดมากมายในการดูแลลูกหลานอะไรเงี้ยนะคะก็ไม่ค่อยทุกข์ดังนั้นสรุปว่า
ค่ะ
ถ้านะของเราเล็ก ซึ่
<chuckles> ค่ะ
งอันนี้เป็นเรื่องมากเรื่องที่คุณผู้หญิงสงสัยมากว่าทำไมผู้ชายจึงคิดว่าของตัวเองเล็ก นะ บางทีก็ขนาดพอดีอยู่แล้วนะคะเล็กแต่ไม่แข็งนะคะส่วนเรื่องไม่แข็งนี้นะคะต้องไปดูเหมือนกันว่าเรามีโรคที่ทำให้เส้นเลือดนะคะมันไม่แข็งแรงหรือเปล่านะคะโรคเบาหวานความดันไขข้อนะคะอ้วนปัจจุบันก็เจอเยอะความดันสูงทั้งหลายเนี่ยนะคะรวมถึงการรับประทานยา
อืม ค่ะ
โรคทางจิตเวชทั้งหลายก็จะทำให้อวัยวะเพศไม่แข็งแรงสรุปเล็กคุณต้องดูมันอาจจะไม่เล็กจริงนะคะเพราะว่าคนไทยเนี่ยซ่อนรูปนะคะก็ถ้าสมมติเวลาแข็งตัวสามารถโตขึ้นมาได้ขนาดธรรมดาก็ถือว่าไม่เล็กนะคะแล้วก็อย่าไปย้ำคิดย้ำทำเรื่องของขนาดนะคะคุณผู้หญิงนี่กลัวขนาดใหญ่มากกว่าขนาดปกตินะคะเพราะว่าขนาดใหญ่นี่อาจจะมีปัญหามากกว่านะคะ
อืม ค่ะ ค่ะ <chuckles>
รักคืออะไร